อะไรเนี่ย
ไม่อยากอยู่ในร่างอิงติง
โอ้ยก็ไม่อยากอยู่ในร่างพี่สามกันนั่นแหละ
เฮ้ย อะไรเนี่ยเสื้ออะไรเนี่ยทำไมเป็นเสื้อแบบนี้เฮ้ย ขาสั้นเฉยเลย
โมโม่เบบี้คิวเหรอโอ้ยอะไรเนี่ย
น้ำหน้าคิวกลายเป็นโมโม่
อองตองขึ้นรถ อองตองทำไมนั่งแบบนี้อ่ะมันขับยาก
ก็เป็นผู้หญิงอะจะให้นั่งยังไง
โอ้ย แท็กซี่ไม่มีสักคันเลย หายไปไหนหมด โอ้ย แท็กซี่สมัยนี้เรียกยากเรียกเย็นจริง
ขับเป็นปะไม่นั่งเล่า
เออไม่นั่งก็ไม่นั่ง
ไม่ไหวแล้วถ้าเป็นแบบเนี้ยแม่ต้องจับได้แน่ๆเลย
ไม่อยู่มา
โอ้โหอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยเย็นนี้จะกินอะไรกันจ๊ะว่ามา เอ้าทำไมไม่ตอบล่ะ เอง จะหนีไปไหนกัน
ทำอะไรอ่ะ
จะมาแกะโบพี่ทำไม
ก็โบไม่สวยอ่ะ
ห้ามแกะนะใส่เหมือนเดิมเลย
นี่เราจะสลับร่างนานๆแบบนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวแม่ก็รู้หรอก
หรือว่าเรากลับไปวิ่งชนกันอีกทีไหม
โมโมหายไปไหนอะ
เอ้า เฮ้ยหรือว่า
โอ๊ยตัวจริงอยู่นี่ตา
แม่สวัสดีค่ะ
กลับมาแล้วเหรอลูก
ค่ะเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนชุดก่อนนะแม่
จ้ะ เรามาช่วยงานแม่ด้วยนะ
ค่ะ
อิงติงงั้นเดี๋ยวเรารีบไปเปลี่ยนชุดนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่บัวกับพี่ช็อปรออยู่
ไป
ไปเลยพี่ตองอยู่ดีเดินไปก่อนสิ
ก็ไปก่อนดิตัวเองอยู่นั่นน่ะ
ไม่ได้ยิน
ทางนี้ นี่ ทางนู้นไปแหละ เร็วเร็วเดี๋ยวไม่ได้ยิน
เงียบ แม่ไปแล้ว
แม่อยู่นี่ ก้มเยอะๆดิ
ก้มเยอะแล้วเนี่ย
ไปเร็ว
เมื่อไหร่เขาจะมาเนี่ย
มาแล้ว
โอ้โห ทำไมช้าแบบนี้เนี่ย
โอ้ยก็แม่ดิแอบหนีแม่ออกมาก็ต้องแอบดิก็เลยมาช้าเนี่ยเลิกเรียนก็ช้า
ก่อนจะได้เล่นเกมอย่างเดียวมันจะมืดแล้วนะเนี่ย
ใช่
เล่นเกมอะไร
พี่ฟอร์ดมีเกมอะไรบ้างวันนี้
วันนี้เล่นอันนั้นไหมจ้ำจี้มะเขือเปอกแปะ
ได้
อ่ะอันนี้คนละอันคนละกำปั้นนะ
โอเคได้
มา
แล้วบทลงโทษอ่ะ
ลืมนี่พี่มีบทลงโทษ
โอ้
พี่จะมาแล้ว
มันลงโทษยังไงเนี่ยพี่
ถ้าโดนใครอ่ะ คนนั้นน่ะอมน้ำมันลม5 วิ
โอ้ แสบเหงือกดิ
มันไม่น่ากินนะพี่ฟอร์ด
ไม่น่ากินเลยนะ
1 2 3
จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้า มองมองนกขุนทองร้อง
ว้ายโดนตัวเอง
ขนลุกเลย
ใจจังโดนลงโทษ
1 2
3หิวอ่ะ อะไรกินนะ
5
โอ้
ใจสู้
เราหาเกมเล่นอื่นกันดีไหม
เออมาเกมอื่นเล่น
กลับแล้วอ่ะ
โอ้ยอิงติง
อิงติง
มาแป๊บเดียวเอง
แม่ก็ดูอ่ะ
โอ้กลับช้ากลับเร็วมันก็ดุเหมือนกันนั่นแหละ
แต่ติงเบื่อแล้วว่า โอ้ยเดี๋ยวหาเกมใหม่ให้
เล่นเกมอะไรดีเนี่ย
เกมโทรศัพท์ปะ
มา
เล่นเลย
เร็ว
เฮ้ก็เลย ก็คือมันต้องส่งอาหารไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเสิร์ฟก็คือปัดขึ้นไป
อ๋อโอเค มา
อยากได้มะเขือเทศมะเขือเทศ
ชีสชีสชีส
ถั่วลันเตาถั่วลันเตาส่งมาส่งมา
อองตองอิงติง น้องบัวอองตองอิงติงอยู่ที่นี่ไหมจ๊ะ เจอได้ตี
โอ้ยถั่วลันเตา เอาเลย
บัว แม่เข้าไปแล้วนะ อองตองอิงติง ทำไมบ้านเงียบจังโอ้ ปาร์ตี้อะไรเนี่ย บ้านเปิดมันรู้จักปิด ไฟแอร์เปิดไว้ น้องบัว
ไม่อยู่จ้า โอ้ยหนัก
ว่าอะไรเตะขวด หมอนเมินก็ไม่รู้จักเก็บ
มือ
แม่รู้นะ
ก็บอกว่า
เดี๋ยว
แม่รักทำหนักอ่ะ
พี่ปอดหายไป
หาพี่บอก ใช่วันนี้วันเกิดแม่ Happy birthday to you Happy birthday
เล่นเกมกันหรือเปล่า
จำวันผิด
เอาไม่ใช่วันเกิดแม่
โอ้อุตส่าห์เตรียมงานไว้
จำวันผิด
โอ้
ตัวดีเลยพี่ใหม่กับพี่ฟอร์ดเนี่ย
ใช่มาว่าจำก็วันนี้วันเกิดแม่ไง
ใช่ครับอองตองจริงๆบอกวันเกิดแม่
ก็เลยมาฉลองให้ค่ะ
เซอร์ไพรส์
เตรียมของกันอยู่ค่ะ
ไม่เล่นเกมใช่ไหม
ไม่ได้เล่นครับไม่มีเลยครับไม่มีครับ
เขาเล่นเกม
เขาเล่นกับใคร
เล่นเกมหรือเปล่า
ไม่ เปล่าครับ
อย่าให้รู้นะว่าพี่ช็อปพี่บัวพี่ไม้พี่ฟอร์ดพาอองตองติงเล่นเกม
ไม่มี
โอ้
ไม่มีไม่มี
ไม่มี ข่าวไหมเด็กติดเกมอ่ะ สายตาเสียตาบอดเลยนะ
อุ้ยน่ากลัวมากเลย
ไปดูนะ ถ้ารู้ว่าเล่นเกมกันแล้วตาบอดนะ จะไม่ช่วยพาไปหาหมอ
ไม่รู้หรอกครับ
ไม่เล่นไม่เล่นเราไม่เล่นเราไม่เล่น
แต่ว่ายังมองชัดอยู่นะตอนนี้
ไม่อยากกลับ
กลับบ้าน
เออกลับเถอะพรุ่งนี้จะเล่นเกมต่อ ใช่มาฉลองกันต่อ ไปเร็วไปเร็ว
กลับไปดีนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เดี๋ยวเตรียมเค้กก่อน
เอาหน้าช่วยแม่เล่น
ปิดประตูด้วยบ๊ายบาย
เกือบหลุด
เกือบไปแล้วล่ะ
มันหลุดไปหลายรอบแล้วแหละ
แต่ว่าเข้าเกมกันต่อสิรออะไรแล้ว มา เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว โอ้จ้าเริ่มเลยเริ่มเลย ขอโทษละกันอ่ะคอ
ชี้ให้หน่อย
อ้าว
ขอบรอกโคลีบรอกโคลีหน่อย
ขอชิป มากอกสีดำ
อยากได้ชีส
อยากได้ไข่ดาว
อยากได้มากอกอยากได้มากอกขอข้าวโพด
บรอกโคลีเปล่า
ขอ
แครอทแครอทแครอท
บรอกโคลี
โอ้
เฮ้ย complete นะ complete นะ
เสิร์ฟเดียว
อุ้ยส่งมาสิ
ได้ส่งไปแล้วนี่
อยากได้เนี้ยอุ้ยส่งมาสิยองตอง
โอ้ยแป๊บนึงดีมันหลุดอ่ะ
โอ้ย บัวเราเริ่มแสบตาแล้วอ่ะ เฮ้ย
ทำไมภาพมันเบลอ
เฮ้ยเอ็มไอมี4 คน
โอ้ยเดี๋ยวทำไมเสื้อพี่ได้คนหมดเลย
ตาลายหมดแล้วโอ้ย
อะไรกันน่ะ
เป็นไรอ่ะ
ทำไมเห็นดวงดาวอยู่บนเพดาน
ไปเกาะไปหาแม่
แต่ว่ามองไม่ค่อย
ไม่ไหวแล้วไปหา
ไม่เห็นแล้ว
ช่วยหน่อย
เออทางออกอยู่ไหนเนี่ย ออกดีกว่า
ไปทางไหนไปไหน ไปหาประตูก่อน
โอ๊ยเหยียบเท้า
นี่ไงประตู
ออกไป
ประตูอยู่นี่ เปิดไม่ได้
มองไม่เห็น
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ไหนมึนไปหมด
อยู่ไหนกัน แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน
มองไม่เห็นแล้ว
เดี๋ยวไหนเสียงแม่อยู่ไหน
มองไม่เห็นเลย
แม่
ไหนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่อองตองแม่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อแม่
ถ้าแม่ไม่มาตามแม่ไม่รู้นะเนี่ยว่าเป็นอะไรกัน
แม่ปวดตา
อยู่ดีก็มองไม่เห็นเลยอ่ะ
มองไม่เห็นเหรอ นี่เลขอะไร
ไม่เห็น
ตอนนี้เหมือนมีอะไรขาวๆเต็มตาเลย
ใช่
แสบตาด้วยลืมตาไม่ได้เลย
เป็นเพราะเด็กๆเนี่ยเล่นเกมกันใช่ไหม
เล่นนิด
เดี
เล่นนิดเดียว
นิดเดียวเอง
นิดเดียวเลยสายตาเสีย ไปหาหมอก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
แม่อยู่ไหนอ่ะ
แม่เกาะมาเกาะมาเกาะมา
เกาะ
มองไม่ช่วยด้วย
ไปด้วยไปด้วย
ต่อยยังไงอ่ะแล้วเราต้องควักลูกตาออกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เอานะ
เป็นยังไง เด็กๆไปหาหมอมา ตาจะต้องปิดหลาย ๆ วันเลยนะเนี่ยเป็นเพราะอะไรรู้ไหม เล่นเกมกันเยอะ แสงอะเวลาเล่นน่ะแสงมันก็เข้าตาเล่นอะไรให้พอสมควรลูก ต้องปิดตาไป2 วันเลยนะ
ขอโทษค่ะแม่
จะไม่ชวนน้องมาเล่นเยอะแล้ว
โอเค โชคดีนะตาไม่บอด เด็กๆก็เหมือนกันนะคะเวลาจะเล่นอะไรนะเล่นได้แต่พอดีนะมือถือก็เหมือนกันค่ะเล่น1 ชั่วโมงแล้วก็ควรจะต้องพักนะคะห้ามเล่นทั้งวันเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะเด็กๆเปิดตา
จริงๆแล้วนะคะนี่ก็คือการแสดงเท่านั้นนะคะก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะก็คือตาปกตินะคะแล้วแค่ทำเป็นแบบว่า acting เฉยๆนะคะทุกคน
คลิปนี้เป็นละครสั้นสอนใจนะคะน้องๆเวลาเล่นอะไรอย่าลืมนะ เล่นมือถือเล่นแต่พอดีนะคะจะได้ไม่อันตราย
ใช่ค่ะ
ล้อเล่นคลิปนี้เราล้อเล่นจริงๆเราไม่ได้ตา
จริงๆเราไม่ได้เจ็บตาจริงนะคะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย